สวัสดีครับ อ่าสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ฟังครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ Sisaket Channel นะครับมาอยู่ทงหน้านะครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้สิพามากินข้าวอยู่ ทงไฮทงหน้าครับ นี่ครับ เตรียมออกมาแล้วครับนี่ นี่แหละครับบ้านก็อยู่ติดทงหน้านี่แหละครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละแต่ว่ามื้อนี้สิพามา กินบรรยากาศคือ ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับหรือว่าไวรัสโคโรนานะครับกำลังระบาดหนักนะครับ ถ้าหากว่าใครเนี่ยครับที่เดินทางมาจากต่างถิ่นแม้ว่าคุณจะไม่ได้ติดหรือว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับแต่ด้วยความที่ถ้ารับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวมนะครับก็จะต้อง เก็บตัวเองอยู่คนเดียวนะครับคือไม่ไปสุงสิง กับใครนะครับหรือแม้ว่ากระทั่งครอบครัวนะครับก็ต้องแยกห้องกันอยู่แยกกันอยู่นะครับอย่างเช่น ในขณะนี้นะครับเหมือนอย่างที่ตัวผมมาจากกรุงเทพมหานครนะครับก็ต้องแยกตัวมาอยู่คนเดียวนะครับอยู่กระท่อมปลายนานะครับอยู่ตรงนี้นะครับบ้านก็อยู่ใกล้ๆนี้ครับ อยู่ในกระท่อมปลายนาด้านหลังนี้ก็เป็น สระน้ำสระปลานะครับนี่กลางคืนก็นอนอยู่ในกระท่อมอ่าก็ก็นอนอยู่ที่บ้านคนเดียวนะครับ แล้วก็กลางวันก็อยู่คนเดียวแบบนี้แหละครับอยู่ในทุ่งนาแบบนี้นะครับแล้วก็หาอะไรมากินเนี่ยจัดการเดี๋ยว เราก็มีอาหารตาม บ้านๆเรานะครับที่ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องนะครับเตรียมหามาให้นะครับวันนี้ อามื้อนี้มากินข้าวอยู่ทงน้ำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมก็มีลาบปลาดุกครับนี่ลาบปลาดุกแบบบ้านๆเท่าเนาะครับเนาะ ลาบปลาดุกแล้วก็มี อ่าปลาทอดครับเป็นปลาแห้งทอดนะครับนะคุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าไวรัสมันกำลังระบาดครับไวรัสเนี่ยบ่แม่นเรื่องเล่นๆนะครับพี่น้องเด้อเป็นเรื่องแบบเรื่องใหญ่ครับ อย่าสิมองข้ามนะครับถึงแม้ว่าเฮา สิบ่ได้เป็นหยังก็จริงครับแต่เฮาก็ควร มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับแยกตัวมาอยู่คนเดียวคืออย่างผมนี่แหละครับนี่ผมมาจากกรุงเทพผมก็แยกตัวมาอยู่คนเดียวอ่ะกินข้าวครับ อืม อืม อ่ะ ปลาเนื้ออ่อนเล็กทอดครับสุดยอดครับ อืม แซ่บครับ อืม มา มากินข้าวอยู่ทงหน้าแบบนี้ก็แซ่บครับคุณผู้ชมครับ คือมันได้บรรยากาศนะครับ อือหือ อือหือ เอา มาลองคุย ลาบปลาดุกครับ อืม นั่งกินข้าวใต้ต้นบกม่วงครับบกม่วงกระดกขนาดครับนี่ เต็มเลยครับบกม่วงครับ อ่ะลาบปลาดุกครับ อือหือ อืม สุดยอดมากครับ อือหือ อือหือ เข้ากันดีครับ ถ้าไผมาจากต่างถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพหรือไสก็สร้างก็ต้องแยกตัวออกมาเด้อครับเด้อพ่อพี่น้องครับ เพื่อความสบายใจของ พ่อแม่พี่น้องเฮาเพื่อความถูกต้องนะครับคือทางการเพิ่นแนะนำนั่นแหละครับ ให้แยกตัวมาอยู่คนเดียว กินข้าวคนเดียวแบบนี้ครับ โอ้ลาบปลาดุกมันแซ่บต้องกินคำใหญ่ๆครับ อือหือ อือหือ น้ำก็เตรียมมาน้ำพร้อมครับ กินข้าวอยู่ทงอยู่ทาครับไม่หยังมันสิมาแสบซ้ำนี่ครับพี่น้องเอ้ยพ่น นี่ครับปลาเนื้ออ่อนทอดครับ อือหือ กินได้หมดทั้งตัวเลย อือหือ สุดยอดครับ อืม อ่ากินข้าวอยู่ทงหน้ากับอืม ได้บรรยากาศครับ มองไปทางใดนะครับกับมีแต่ทงไฮทงหน้าสุดยอด เดี๋ยวยินเสียงเพิ่น เว่าอีหยังกันบ่อยู่ครับ ในหมู่บ้านพุ่นละ อืม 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 ไป เรียบร้อยก็ขอบคุณทุกท่านเนาะครับเนาะที่ติดตามด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Sisaket Channel ด้วยครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ